อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับผมอ่าพบกับครูอ้วน ในชั่วโมงนี้นะครับผมอ่ากำหนดที่สามเรื่องทักษะ การป้องกันลดความขัดแย้งและแก้ปัญหาเรื่องเพศในครอบครัวนั่นเองนะครับผมอ่าว่าเรามีเนื้อหา อะไรบ้างเราไปดูกันกันนะครับ อ่ะปัญหา และความขัดแย้งเรื่องเพศนั่นเองอ่าว่าเนี่ย เรื่องเพศเนี่ยสำคัญนะครับอ่ามีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกทุกคนนะครับจากปัญหาทางเพศที่เกิดขึ้นนั้นมีสาเหตุสำคัญมากมายคือขาดความรู้ขาดความเข้าใจกัน ถูกต้อง ที่ถูกต้องในเรื่องเพศนะครับหรือได้รับความรู้ในการแก้ปัญหา การแก้ไขที่ไม่ถูกต้องนะครับผม อ่ะ ปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรว่าเนี่ย นับเป็นปัญหาที่สำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ได้ครับว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังไม่ให้การยอมรับกับเรื่องเพศก่อนวัยอันควรเนื่องจากส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมมากมายสร้างความทุกข์ให้ สถาบันโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวนั่นเองนะครับ อ่า และปัญหาพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม ว่ามีอะไรบ้างคือการนอกใจคู่ครองนะครับผม การมีคู่ครองหลายหลายคนอ่าเช่นหลายคนก็มี หนึ่งสองสามอ่า การมีพฤติกรรมในการเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปกติอ่า ปัญหาเบี่ยงเบนทางเพศ อ่านะครับผมอันนี้คือปัญหาที่ไม่เหมาะสม อ่ามาดู สาเหตุความขัดแย้งเรื่องเพศอ่ามีอะไรบ้างมีตัวบุคคลและครอบครัวนะครับผมอ่าก็คือ ก่อให้เกิดความขัดแย้งอ่าทั้งเรื่องขาดความรู้ทักษะชีวิตในเรื่องเพศศึกษา อ่าอิทธิพลของฮอร์โมนเพศทำให้เกิด แรงขับตามธรรมชาตินะครับผมก็คือด้านสังคมที่เกี่ยวข้องกับเช่นความภาคภูมิใจในตนเองนั้นต่ำเกิดความอยากรู้อยากเห็นหรืออยากลองเองนะครับผม อ่าต่อมาคือในครอบครัว อ่าคือลักษณะโครงสร้างของครอบครัวเนี่ยจะมีพ่อแม่เพียงคนเดียวพ่อแม่หย่าร้างกันนะครับ อ่าการทำงานของครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้อ่า นักเรียนก็ต้องเข้าใจนะครับผม อ่า ต่อมามาดูสังคมอ่าสังคมมันคือเนี่ยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตามอดีตนะครับมีข้อมูลข่าวสารมากมาย ให้บริโภคให้มากมายได้มากมายอาจจะส่งผล ทาง ภูมิคุ้มกันกับเรื่องเพศต่ำเช่นการปรับตัวที่ผิดทางสังคม มาเพื่อนอ่าก็คือเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยจะมีปัญหา บุคคลที่ มีความสำคัญเช่นมีอิทธิพลสูงต่อวัยรุ่นอาจจะมีพฤติกรรมเลียนแบบเพื่อนเพื่อได้รับการยอมรับนั่นเอง ครับในเรื่องเพื่อนต่อมาสิ่งต่างๆมีอิทธิพลที่มีเนื้อหามีรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องเพศวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยอาจจะเข้าถึง ให้มีผลต่อวัยรุ่นเองในส่วนที่ขาดความรู้ความเข้าใจหมกมุ่นอยู่กับสื่อเหล่านี้นะครับผมอันนี้คือสื่อต่างๆ อ่ะมาดูอันนี้คือแนวทางในการเลือกใช้ทักษะในการป้องกันความขัดแย้งนั่นเองก็คือทักษะชีวิตมีความสามารถในการปรับตัวให้กับพฤติกรรมที่ถูกต้องเพื่อจัดการให้ความรู้ความถูกต้องกับสิ่งท้ายที่เกิดในชีวิตให้เกิด เลือก ความสามารถทางเดินชีวิตที่เหมาะสมในการ จัดปัญหาที่เกิดอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งทักษะเนี่ยจะมีการนับ มากมายหลายทักษะเช่น แต่ สำหรับในการป้องกันเนี่ย มีการลดความขัดแย้งและการแก้ปัญหาเรื่อง เพศและครอบครัวควรเลือก ทักษะที่เหมาะสมนะครับผมเช่นอ่า อ่าทักษะสื่อและการสร้างสัมพันธภาพอ่ามีความสามารถแนวโน้ม และจูงใจกับผู้อื่นนะครับใน การสื่อสารที่ดีอ่าการสร้างความร่วมมือกับผู้อื่นนะครับอ่า สามารถ ทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองสามารถเนี่ยปรับตัวในสถานที่ต่างๆได้นะครับ อ่ะ ต่อไปคือทักษะการต่อรองนั่นเองอ่าคือมีการ มีเงื่อนไขเวลาเลือกเวลาที่เหมาะสมนะครับสื่อสารให้ชัดเจน โดยบอกข้อเสนอเกิดขึ้นกับส่งผลทั้งสองฝ่ายนั่นเองผลดีอ่ามั่นคงมีแนวโน้มไม่เปลี่ยนใจนะครับ อ่าทำตามได้ ตัดสินได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ทักษะการปฏิเสธอ่าปฏิเสธจริงจังทั้งคำพูดท่าทางและน้ำเสียงอ่าแสดงความรู้สึกอย่างชัดเจนนะครับจะไม่ปฏิบัติตามนะครับผมอ่าพร้อมให้เหตุผลนั่นเองให้คำพูดเป็นมิตรแสดง ขอบคุณเมื่ออีกฝ่ายยอมรับอ่าชวนทำกิจกรรมอื่นแทน ยืดเวลาให้อีกฝ่ายเปลี่ยนใจอ่า มีสติ ยืนยันว่าเนี่ยเลี่ยงสถานการณ์เนี่ย ทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะครับอันนี้คือทางทักษะการปฏิเสธ มาดูอันนี้คือทักษะการวิเคราะห์อ่าก็คือสามารถอ่า ในการตีความเนี่ย พยายามเนี่ยเข้าใจให้ใช้เหตุผลอ่าต้องวิเคราะห์เพื่อเปลี่ยนแปลง ความหมายนั่นเองความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิเคราะห์โดยอาศัยประสบการณ์การค้นคว้าเพิ่มเติมอ่า ความช่างสังเกตเช่นสงสัยและชอบซักถามนั่นเองนะครับ สามารถสร้างความ สัมพันธ์เชิงเหตุผลการแจกแจงการจัดระบบให้เห็นภาพ เชื่อมโยงไปอย่างข้อมูล อันนี้คือในทางทักษะนั่นเองครับ อ่ะ อันนี้คือการตัดสินใจ ในการแก้ปัญหา อ่าคือกำหนดปัญหาเลยว่าระบุอย่างชัดเจนนะครับค้นหาสาเหตุนั้นๆของปัญหาและกำหนดทางเลือกอ่าการแก้ปัญหาหลายอย่าง วิเคราะห์ นะครับการตัดสินใจ ตรวจสอบภายหลังได้ ผลหรือยังคงมีปัญหาการแก้ปัญหาบกพร่องอ่านะครับผม อันนี้คือ ในทางปัญหานั่นเองนะครับผม อ่า และสุดท้ายนี้ก็ขอเรียนนะครับสรุปอืมเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับคนที่ยัง หายังไม่เสร็จหรือ ใครยังไม่ทำก็ขอให้ทำแล้วก็ขอให้ส่งด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ ในชั่วโมงนี้อ่าครูก็ มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ